ในแวดวงข่าวดาราและหมอลำช่วงนี้ หนึ่งในประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงอย่างร้อนแรง คือการแตกหักทางความรู้สึกระหว่างเพจอีเซียมภาค 5 กับแพรวพราวแสงทอง หมอลำสาวชื่อดัง ซึ่งในอดีตเคยได้รับการสนับสนุนอย่างแข็งขันจากเพจสายปั่นนี้ แต่ล่าสุด ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อคำว่าแบก กลายเป็นแบะ และกลายเป็นแฉอย่างหมดเปลือก เหตุผลของการเปลี่ยนฝั่งครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ และไม่ใช่เพียงแค่ความน้อยใจส่วนตัว หากแต่เป็นผลสะสมจากหลายเหตุการณ์ที่อีเซียม ได้เขียนชี้แจงชัดเจนไว้ในโพสต์ล่าสุดว่า พวกเขาเคยสงสารและเคยเชื่อว่า แพรวพราวคือผู้หญิงที่น่าสงสารที่สุดในตอนนั้น ใช่ ตอนที่แพรวพราวร้องไห้ออกสื่อ เงียบ ไม่ fierce ไม่ตอบโต้ เพจอีเซียมเลือกจะอยู่ข้างเธอ โดยไม่รู้ว่าข้อมูลหลายอย่างที่ถูกกรอกหูมาจากติ่งตอนาง อาจเป็นแค่เรื่องเล่าอีกด้านหนึ่ง ที่ไม่ได้สะท้อนความจริงทั้งหมด เมื่อเวลาผ่านไป ความจริงอีกด้านเริ่มเปิดเผย เมื่อเพจได้ตรวจสอบประวัติของพ่อของลูก หรืออดีตสามีของแพรวพราวอย่างจริงจัง พบว่าไม่มีมลทินตามที่เคยเชื่อ และคำถามก็เริ่มบังเกิดว่า แท้จริงแล้วใครคือเหยื่อ จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เพจอีเซียมหันปลายดาบมาทางแพรวพราวไม่ใช่เรื่องส่วนตัวล้วนๆ แต่คือการที่ผัวเด็กหรือแฟนใหม่ของแพรวพราวกล่าวแซะเพจบนเวทีลิเกว่ากำลังเกาะกระแสตัวเองและซัน ทั้งที่เพจเคยหนุนหลังมาตลอด เมื่อเพจถามตรงๆว่า หมายถึงเพจอีเซียมใช่ไหม กลับไม่ได้รับคำตอบใดๆ แต่สิ่งที่ได้รับคือการแซะซ้ำอย่างหนักยิ่งกว่าเดิม ซึ่งเพจมองว่าไม่ใช่แค่การดูแคลน แต่คือการล้ำเส้นคนที่เคยช่วยเหลือ ในโพสต์ระบายล่าสุด เพจจึงพูดชัดว่า ที่ตอนเราแบกหล่อน หล่อนก็ไม่เคยห้าม ไม่เคยบอกให้หยุดด่าพ่อของลูก ตอนนี้กลับมาถามว่าทำไมผู้ใหญ่บ้านถึงไม่ปรามเลดี้ พร้อมตอบกลับด้วยความจริงว่า ในตอนนั้นหล่อนเองก็ไม่ได้ห้ามเพจจากการสาปอดีตสามีเหมือนกัน คำถามที่กลายเป็นประเด็นหลักในดราม่านี้ คือทำไมวันนี้ถึงโกรธคนที่ไม่ปรามแฟนคลับ ในขณะที่วันนั้น กลับยินดีกับการที่แฟนคลับหรือเพจตัวเองไล่ตีอดีตสามี สิ่งที่อีเซียมพยายามชี้ให้เห็น คือมาตรฐานเดียวกันควรถูกใช้กับทุกคน หากวันนี้แพรวพราวโกรธเพราะผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ห้ามเลดี้มาด่า ก็ควรย้อนถามตัวเองด้วยว่า เคยห้ามเพจหรือแฟนคลับไม่ให้ด่าพ่อของลูกหรือไม่ แฟนคลับหลายคนก็ร่วมตั้งคำถามในแนวเดียวกัน โดยมีคอมเมนต์หนึ่งที่กลายเป็นไวรัลกล่าวว่า เห็นนางไปกดไลค์เพจที่ด่าผัวเก่าอยู่เลย แต่จะอกแตกตายที่เห็นคนที่ด่าตัวเองชนแก้วกับผัวเก่า อีเซียมยังเปิดเผยอีกว่า เมื่อได้ตรวจสอบฝั่งผู้ใหญ่บ้านอย่างจริงจัง กลับพบว่าขาวสะอาด ขณะที่ข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับแพรวพราวเริ่มเผยให้เห็นถึงความย้อนแย้งหลายด้าน โดยเฉพาะพฤติกรรมที่เพจเรียกว่า ไม่เคยสำนึกผิดอย่างจริงใจต่อเหตุการณ์ในอดีต ที่ตัวเองเป็นคนเริ่มด้วยการนอกใจ เพจจึงฟาดไม่ไว้หน้าว่า ชนวนเหตุที่คนทั้งประเทศสาปหล่อน เพราะหล่อนไม่เคยขอโทษพ่อของลูกเลยด้วยความจริงใจ สังคมถึงได้แอนตี้ เพราะหล่อนไม่เคยสำนึกผิดจริงๆไงล่ะ เสียงจากแฟนคลับหลายคนกลับสะท้อนแง่มุมที่น่าสนใจ เพราะแม้จะมีความไม่พอใจ แต่หลายความเห็นก็ยังให้โอกาสเช่น ถ้านางอยู่แค่กับลูกๆ นิ่งๆ เงียบๆ ดูแลวงไป คนจะเห็นใจอยู่นะ เผลอๆ พ่อของลูกอาจจะกลับมาก็ได้ หรืออีกความเห็นที่ลึกซึ้งไม่แพ้กัน ทุกคนมีสิทธิ์ทำผิด แต่สิ่งสำคัญคือจะสำนึกไหม ขอโทษไหม ยอมรับไหมว่าสิ่งที่ทำมันผิด นั่นแหละคือสิ่งที่คนมอง เรื่องราวของแพรวพราวกับเพจอีเซียม ไม่ใช่แค่บทเรียนของการแตกหัก แต่คือเครื่องเตือนใจว่า ความสัมพันธ์ที่สร้างบนความเข้าใจผิดและความเงียบที่เลือกข้าง อาจพังลงเพียงเพราะวันหนึ่ง ความจริงเริ่มมีเสียง การนิ่งเฉยต่อสิ่งที่ไม่ถูกต้องในวันที่เราได้ประโยชน์ อาจกลับมาเป็นบ่วงรัดตัวในวันที่เราเป็นฝ่าย ถูกตั้งคำถาม และในท้ายที่สุด ไม่ว่าคุณจะเป็นศิลปิน คนดัง หรือแค่คนธรรมดา สำนึกผิดจริง คือสิ่งเดียวที่ไม่มีใครบังคับให้คุณทำได้ แต่หากคุณเลือกจะทำ มันอาจเปลี่ยนคำด่าเป็นคำให้อภัย และเปลี่ยนศัตรูเก่า ให้กลายเป็นคนที่เข้าใจคุณมากที่สุดก็ได้ บทความนี้อ้างอิงเนื้อหาบางส่วน จากเพจอีเซียมภาค 5 ซึ่งได้โพสต์ชี้แจงอย่างละเอียด ถึงเหตุผลที่เปลี่ยนจุดยืน จากการสนับสนุน แพรวพราวแสงทอง มาเป็นการเปิดเผยอีกมุมหนึ่งที่พวกเขามองว่า คือความจริงที่ควรพูด แม้บทวิเคราะห์ของเพจจะเข้มข้น ตรงไปตรงมา และบางครั้งรุนแรง แต่ก็คือเสียงสะท้อนของคนที่เคยอยู่ข้างในมาก่อน และวันนี้เลือกจะพูดในสิ่งที่หลายคนอาจไม่กล้าพูด ขอขอบคุณเพจอีเซียมภาค 5 ที่กล้าสะท้อนอีกด้านหนึ่งของเรื่องราว ซึ่งช่วยให้สังคมมีมุมมองที่รอบด้าน และเปิดพื้นที่ให้ถกเถียงกันบนพื้นฐานของข้อเท็จจริง ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ติดตามและสนับสนุนกันอย่างต่อเนื่อง ทีมงานของเราจะทำหน้าที่นำเสนอข่าวสารด้วยความจริงใจและรอบด้านที่สุด ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ